ครับ ชื่อบุ๊กนะครับ มาแคมป์นี้ก็สนุกดีครับ เออได้รู้จักเพื่อนใหม่ ๆ เยอะดีครับ แล้วก็แบบ เออมาอยู่แคมป์นี้เดือนหนึ่งแต่รู้สึกเหมือนแบบอยู่แค่อาทิตย์เดียวเองครับ
อืม
อืมเวลาผ่านไปเร็วมากเลยครับ
ชอบอะไรมากที่สุดกิจกรรมหรือว่าเพื่อนหรือว่าอะไรอย่างงี้หรือว่าไปเที่ยว
ชอบทุกอย่างครับ
ใส่แว่นเออ
ปัดผมด้วย
<laughs>
สวัสดีค่ะ ชื่อดีดีค่ะ ประทับใจเอิ่มทุกอย่างอะค่ะ
อยากจะฝากบอกอะไรเพื่อนๆหรือคุณพ่อคุณแม่ไหม
ฝากบอกว่าปีหน้าอยากมาอีกค่ะ
บ๊ายบาย
สวัสดีครับ ชื่อจอครับ เออนี่มาเมืองจีนมาเรียนภาษาจีนที่โรงเรียน International School หรงหวายครับ ก็สนุกดีครับ ก็ชอบ เออชอบ อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ไทเก๊กก็โอเคหมดครับ
อ๋อบ๊ายบายชื่ออะไรคะ
ชื่อวีวีค่ะ ก็สนุก
เราชอบกิจกรรมอะไรบ้าง
ชอบตัดกระดาษ
อืม
ครับ ก็สนุกดีครับ เออชอบทุกอย่างครับ นอกจาก นอกจากเออไอไทเก๊กอะครับ แล้วก็แล้วก็เป่าอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรอะครับ
หูหลูซือ
น้ำเต้า
คุยมันแตกอะครับ
ขุยน้ำเต้า อ่า
มันสวย
สนุกดีครับกวนตีนทุกคนเลย
รักนะจุ๊บจุ๊บสวัสดีค่ะ